โครงการนี้ มันสำคัญแล้วก็ ส่งผลกระทบที่ดีให้กับ โรงงานอุตสาหกรรมในพื้นที่ EEC อย่างไรเชิญเลย
ครับอันดับแรกนะครับในพื้นที่ EEC เนี่ยถ้าดูตาม GDP ของในพื้นที่ 70% เป็นภาคอุตสาหกรรมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากจะต้องคงศักยภาพทางการแข่งขัน Green Transition คือโจทย์สำคัญที่ EEC เราต้องการผลักดันอยู่นะครับแล้วก็เรากำหนดเป้าหมายของการเปลี่ยนผ่าน ด้าน Green Transition หรือว่าเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยว่าภายในปี 2030 เนี่ย 30% เราต้องลดให้ได้นะครับของการปล่อยก๊าซเรือนกระจก แล้วก็ target สำคัญก็คือภาคอุตสาหกรรม เพราะฉะนั้นโครงการนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นแล้วกันนะครับ เพราะว่าเรื่องของ Green Transition มันเป็นเรื่องนอกจากเรื่องของการลงทุนนะครับ ที่ว่าต้องเอาเทคโนโลยีใหม่ๆมาแล้วเนี่ยคนที่ จะต้องมาทำงานนะครับเพื่อเซิร์ฟเทคโนโลยีนี้ เราก็ต้องมีการพัฒนาบุคลากรให้ทันกับเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนผ่านด้วยนะครับ แล้วก็อย่างที่ท่านทราบว่าเทคโนโลยีที่เป็นสีเขียวนะครับ มันมีความไม่แน่นอนอยู่นะฮะแล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นการทำให้คนเราสามารถรับเทคโนโลยีได้การลงทุนเนี่ยมีพร้อมนะฮะก็จะช่วยให้ศักยภาพในการแข่งขันในพื้นที่ EEC แล้วก็เชื่อมโยงกับศักยภาพในประเทศในอนาคตด้วย วันนี้ก็คือความสำคัญของการก็ถือว่าเป็นจุดมุ่งหมายสำคัญนะครับ เรื่องการพัฒนาบุคลากรกับการลงทุนมันต้องไปด้วยกันนะครับวันนี้ก็ได้เครือข่ายนะครับที่สำคัญมาช่วยในการทำงานด้วยครับ
ในภาพของพระจอมเกล้าธนบุรีเนี่ยซึ่ง มีบุคลากร ที่ทำงานแล้วก็ทำวิจัยทางด้านนี้เนี่ยมาอย่างยาวนานนะครับ ซึ่งก็มีทั้งด้าน LCA ด้าน Climate Change ด้านสิ่งแวดล้อมด้านพลังงาน มหาลัยเองเนี่ยก็ได้ประกาศว่าจะเป็น มหาลัยที่เป็น Carbon Neutrality เนี่ยในปี 2040 เพราะฉะนั้น การที่เราทำแบบนี้เนี่ยก็เพื่อจะให้ ภาคเอกชนเห็นว่าเฮ้ยถ้าสนใจหรือมีความต้องการ ช่วยเหลือด้านเทคนิคเนี่ยมหาลัยก็สามารถที่จะจัดการได้ เมื่อ EEC มีนโยบายเรื่อง การลดการปลดปล่อยคาร์บอนมหาลัยก็เลยเข้าไปพูดคุย นะครับแล้วก็ได้รับการสนับสนุนงบประมาณมาเพื่อทำเรื่องนี้นะครับผมคิดว่า หลัก เรา มี ง่ายๆนะครับสามประเด็น หนึ่ง เขา เข้าใจไหมว่าเส้นทางที่จะนำไปสู่ Carbon Neutrality เนี่ยเขาจะทำอย่างไร ถ้าเขาจะทำ เขาติดตามมันได้ไหม และการติดตามต่างๆเหล่านั้นเนี่ย มันต้องมี activity ในกิจกรรมหรือ activity ของเขาเนี่ย เขาต้อง พัฒนาบุคลากรของเขาด้วยหรือเปล่า เพราะฉะนั้นไอ้สามส่วนนี้ ทางมหาลัยเนี่ยก็ เอามาบริหารจัดการเกิดเป็นแพลตฟอร์ม Carbon Management อันนี้นะครับแล้วผมเชื่อว่า สิ่งที่เราทำเนี่ยมันสามารถเอาไปขยายผล ในกระทรวงที่เกี่ยวข้องได้หมดนะครับถ้าต้องการใช้แพลตฟอร์มมหาลัยก็ยินดีนะครับ รายละเอียดเองเนี่ยก็มีสองท่านนะครับคืออาจารย์นวดลกับอาจารย์เดี่ยวที่ช่วยกันทำงาน เพราะฉะนั้น ตัวแพลตฟอร์มที่เรา มีทั้งด้าน เขาเรียกความต้องการ จากผู้ประกอบการและ มีผู้เชี่ยวชาญหรือ supply side ของเราเนี่ยเข้ามาเจอกันแล้วทำให้แพลตฟอร์มนี้ทำงานได้อย่างมี ประสิทธิผล ผมเชิญท่านสองท่านพูดรายละเอียดได้เลยฮะ
จริงๆแล้วต้องบอกว่า ความท้าทายในพื้นที่ EEC ก็คือว่าเรามีจำนวนโรงงานเป็นหลักพันโรงนะครับฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะสเกลแล้วเกิด
มองกล้อง
relevant of scale กับ relevant impact เนี่ยเราจำเป็นต้องมีดิจิทัลนะครับฉะนั้นดิจิทัลเนี่ยเราไม่ได้เพียงแค่มจธ.เรามีพันธมิตรอีก3หน่วยงานนะครับซึ่งพันธมิตร3หน่วยงานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นววนะครับสวทช.สภาอุเนี่ยเราก็ทำให้ผู้เชี่ยวชาญ 50-60 ท่านนะครับมาอยู่ในวงนี้แล้วสิ่งหนึ่งที่ช่วยเอกชนมากๆก็คือว่าการเข้าถึงผู้เชี่ยวชาญอุปสรรคใหญ่ในการเริ่มดำเนินการทางคาร์บอนเนี่ยคือการเข้าถึงผู้เชี่ยวชาญอุปสรรคที่2ก็คือการคนในภาคเอกชนเองเนี่ยไม่เข้าใจองค์ความรู้ในการทำเรื่องพวกนี้บทบาทของมหาลัยและพันธมิตรเนี่ยก็จะเสริมในเรื่องของการจัดการข้อมูลการเข้าถึงผู้เชี่ยวชาญแล้วก็การพัฒนากำลังคน3เรื่องเป็นเรื่องเดียวกันนะครับก็ให้ภาพใหญ่ประมาณนี้ก่อนเพราะว่าความสำเร็จจาก300โรงเนี่ยถ้าเราจะสเกลเป็นหลักร้อยหรือหลักพันเนี่ยมันก็ใช้ฐานของเครือข่ายนะครับฐานของดิจิทัลนะครับแล้วก็ฐานของการร่วมไม้ร่วมมือกันทุกภาคส่วนซึ่งผมคิดว่าเป็น Key of Success ของโครงการนี้นะครับ ประเภทอุตสาหกรรมก็มียานยนต์นะครับอุตสาหกรรมพลาสติกก็มีบางส่วนที่มาจากโรงแรมนะครับที่เข้ามาในส่วนนี้จริงๆแล้วต้องบอกว่าสถานประกอบการไม่จำเป็นต้องเป็นอุตสาหกรรมหนักนะครับอุตสาหกรรมบริการเนี่ยก็เป็นอย่างอุตสาหกรรมภาคท่องเที่ยวก็เป็นกลุ่มเป้าหมายหนึ่งนะครับที่ มุ่งเป้าไปสู่การลดคาร์บอน นะครับจริงๆแล้วพอชั่นใหญ่ที่ใหญ่มากคือเกษตรนะครับต้อง ทางช่วยเสริมนะจริงๆแล้วเกษตรก็จะเป็นส่วนหนึ่งเนี่ยที่ปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจก พอสมควรนะครับอยากจะเติมไหมฮะ
ได้ครับก็ขอเป็นตัวแทนในภาคผู้ประกอบการแล้วกันนะครับคือส่วนหนึ่งของผมจากสยามคูโบต้านะฮะเราเป็นโรงงานผู้ผลิตเครื่องจักรด้วยในแง่ของการผลิตเนี่ยมันมีการปลดปล่อยก๊าซ CO2 เยอะอยู่แล้วนะครับก็อย่างเมื่อกี้ที่นำเรียนครับเราก็มีเรื่องของ commitment อยู่แล้วว่าภายในปี 2030 จะต้องลดเท่าไหร่ก็คือ 50% แล้วก็เป็น net zero ในปี 2050 แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือในภาคเอกชนผมว่าหลายๆบริษัทนะครับได้ลงมือทำกันแล้วนะครับเพราะว่าได้มีการ commitment แล้วก็เป็นเรื่องของการตอบโจทย์เรื่อง ESG management ด้วย เทคโนโลยีจะเป็นตัวหนึ่งฮะที่จะเป็นข้อจำกัดเลยเป็นความท้าทายครับว่าการที่จะไปเรื่อง net zero ได้เนี่ยจะทำถึงหรือไม่ถึงด้วยความสัตย์จริงตอนนี้พวกผมมาทำกันนะ50%ผมว่าผมทำได้แล้วนะครับมีแผน roadmap ซึ่งสามารถจะไปได้จริงนะครับแล้วก็ได้ทางอาจารย์นะครับที่พระธนบุรีมาช่วยเป็นที่ปรึกษาให้ด้วยนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นแล้วครับมันจะเป็นโจทย์ที่ยากมากนะครับในเรื่องของเทคโนโลยีทำไงให้มันลดไปถึง100นะครับเป็น zero แท้ๆแล้วก็ในเรื่องของเงินลงทุนซึ่งอย่างที่เมื่อกี้นำเลยครับเราก็มีโอกาสที่ดีครับวันนี้มี EEC มาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตัวที่เป็นเรื่องของ benefit นะครับ privilege ต่างๆนะครับต้องคิดว่าต้องอาศัยทุกภาคส่วนมาช่วยกันนะฮะในฐานะเป็นเอกชนเนี่ยเราตั้งใจทำอยู่แล้วเพียงแต่ว่าในตัวผมเองเนี่ยมันไม่ได้มีเรื่องตัวผมเองนะครับเรามีทั้ง supply chain เลยเราเรียกว่าเป็น green supply chain นะครับเพราะว่าถ้าผมทำของผมเองนะครับก็จะเป็น scope 1 scope 2นะฮะอันนี้เรามีแผนแต่ถ้าเกิดผมลง scope 3เนี่ยซึ่งมันเป็นนอกเหนือตัวผมนะฮะไม่ว่าจะเป็นซัพพลายเออร์ผมหรือว่าเมื่อกี้ที่อาจารย์เดียวบอกว่าลูกค้าของผมนะฮะโดยเขาเอาสินค้าผมไปใช้เนี่ย scope 3ถ้าเกิดผมเอาเข้ามาคำนวณเนี่ยจะกลายเป็น 99% เลยนะฮะจากทั้งหมดที่ผมทำมาทั้งหมดเลยที่ผมเรียนแค่ 1% เองและตรงนี้ผมมองว่านโยบายภาคประเทศเนี่ยจะเป็นเรื่องสำคัญที่คิดว่าถ้าเราจะมุ่ง goal นะครับที่จะลดตรงนี้ฮะก็ต้องมาช่วยกันจริงๆครับผม
ครับคืออย่างที่ท่านที่กันว่าผมคิดว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ เป็นแพลตฟอร์มหรือว่าเป็นรูปแบบที่ หลาย ๆ โครงการอาจจะเอาไปใช้ตัวอย่างได้นะครับเพราะว่าเรามองว่าจากการที่เราลองเข้าไปทำงานกับภาคอุตสาหกรรมแล้วเนี่ยความต้องการของอุตสาหกรรมในแต่ละแห่งในเรื่องของการที่จะลดภาวะโลกร้อนเนี่ยก็แตกต่างกันนะครับอุตสาหกรรมมีทั้งอุตสาหกรรมขนาดใหญ่อุตสาหกรรมขนาดกลางอุตสาหกรรมขนาดเล็กนะครับบางที่ต้องการการพัฒนาคนของเขานะครับให้รู้เรื่องเทคโนโลยีให้มีจิตสำนึกจิตสำนึกก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับบางคนยังไม่รู้เลยว่าทำไมต้องลดโลกร้อนปัจจุบันนี้แต่ละที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากน้อยขนาดไหนนะครับอุตสาหกรรมแต่ละที่ก็จะมีความต้องการที่แตกต่างกันนะครับบางที่ก็อาจจะต้องการในเรื่องของงานวิจัยนะครับ ต้องการเรื่องของ solution แนวทางในการที่เขารู้แล้วแหละว่าเขาปล่อยก๊าซเรือนกระจกเยอะแต่ทำยังไงเขาถึงจะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้นะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นภาระภารกิจสำคัญของมหาวิทยาลัยอยู่แล้วนะครับที่เราก็มีผู้เชี่ยวชาญอาจารย์นักวิจัยนะครับแล้วเราก็มี connection ก็คือว่าเรามีความเชื่อมโยงกับหน่วยงานทั้งในและต่างประเทศนะครับแผนต่อไปในอนาคตก็คือว่าถ้าเกิดเราสามารถที่จะเชื่อมโยงกับผู้เชี่ยวชาญในต่างประเทศที่ทำงานร่วมกับเราได้แล้วเนี่ยเราก็เอาผู้เชี่ยวชาญในต่างประเทศเนี่ยเข้ามาช่วยนะครับเอาเข้ามาอยู่ในแพลตฟอร์มนี้นะครับแพลตฟอร์มนี้ก็จะเป็นแพลตฟอร์มที่ มีผู้เชี่ยวชาญอยู่ในครบทุกภาคส่วนเยอะจริงๆนะครับต่อไปในอนาคตถ้าเกิดอุตสาหกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมไหนก็ตามสเกลไหนก็ตามเนี่ยจะเป็นขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่เนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาใช้บริการได้ในทุกๆบริบท ปัจจุบันนี้เราใส่คือเราลองไปสอบถามความคิดเห็นของอุตสาหกรรมมานะครับว่ามีหลักสูตรมีเรื่องอะไรบ้างที่เขาต้องการที่จะเรียนรู้จัดกลุ่มมาแล้วปัจจุบันนี้เนี่ยเราใส่หลักสูตรไป5หลักสูตรนะครับ5หลักสูตรที่เป็น short course ที่แต่ละอุตสาหกรรมเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้ได้นะครับแต่หลักสูตรนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะเพิ่มจำนวนหลักสูตรได้มากยิ่งขึ้นนะครับถ้าอนาคตเนี่ยมีจำนวนของผู้ประกอบการต้องการเข้าร่วมมากขึ้นนะครับเราก็จะมีการสอบถามความเห็นไปแล้วหลักสูตรก็จะเพิ่มขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับและอย่างที่ผมบอกว่าหลักสูตรนี้ทางมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรีเนี่ยเราทำหลักสูตรเนี่ยต่อไปเราต้องการที่จะเป็นรูปแบบที่สามารถที่จะเอาไปเก็บเป็นเครดิตแล้วก็รับปริญญาได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนในอุตสาหกรรมที่เข้ามาเรียนเนี่ยเขาเข้ามาเรียนเสร็จเนี่ยเขาอาจจะได้ทั้ง certificate แล้วเขาเก็บเป็นเครดิตได้อนาคตถ้าเกิดเขาต้องการที่จะเอาไปปรับธุรกิจของเขาเขาจบเป็นแค่ปริญญาตรีมาเขาต้องการได้ปริญญาโทปริญญาเอกเขาสามารถที่จะใช้สิ่งที่เขาเรียนในหลักสูตรนี้เนี่ยนะครับไปทำการปรับปรุงเขาได้เนี่ย
ก็ ผมขอสรุปตบท้าย สิ่งที่ผมคิดว่า จะดำเนินการต่อไปเนี่ย เราอยากทำในเชิงลึกมากขึ้น เพื่อให้เห็นตัวอย่างการลด การปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่เห็นภาพชัดแล้วเป็นตัวอย่างได้ อันนั้นคือเรื่องแรกเรื่องที่สองเนี่ย ถ้าแพลตฟอร์มมัน สามารถบริหารจัดการได้ดี เราก็อยากจะสเกลนะครับก็อาจจะต้องคุยกับ กรมโลกร้อน ว่าเอ๊ะเอาแพลตฟอร์มนี้หรือ องค์การบริหารก๊าซเรือนกระจกว่าเอาแพลตฟอร์มนี้ มาเป็น ที่ เจอกันระหว่างด้านความต้องการจากภาคเอกชน และด้าน <coughs> supply จาก เครือข่ายผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นมหาลัยสถาบันวิจัย แล้วทำอันนี้ให้เป็นระบบ ซึ่ง EEC อาจจะเข้ามาช่วยบริหารจัดการ แล้ว เขาเรียกอะไรอ่ะบริการให้กับลูกค้าใน EEC ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ผลที่ได้เนี่ยก็ไม่ใช่ใครอื่นนะครับก็คือประเทศก็ช่วยลดคาร์บอนได้ตามแผนขณะเดียวกัน ในบางเรื่องการลดคาร์บอนเนี่ยมันลดค่าใช้จ่ายด้วยเช่นผมลดการใช้พลังงานลดใช้ไฟฟ้าลดใช้น้ำมันเนี่ยผมประหยัดเงินในกระเป๋าและลด CO2 ด้วยสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยต้องทำอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคิดว่า แพลตฟอร์มนี้เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็พูฟ ว่าการ เจอกันระหว่าง demand กับ supply side แล้วมี แพลตฟอร์มที่ช่วยบริหารจัดการและมีเจ้าภาพที่แท้จริงเนี่ยผมคิดว่าจะช่วยให้อันนี้เดินหน้าไป และสร้างผลกระทบทางเศรษฐกิจและสังคมให้กับประเทศได้ครับขอบคุณครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ